มาครับมานี่อบไก่ครับ
โอ้ย
ตะไคร้ กระเทียมใบมะกรูดครับ
เด็ดให้หอม คือบ่เปิดอะไรบ่เหมือนประตูที่ฮะ แต่ก็บ่เปิดฮะ อืม ใส่เบอร์นี่บ่
โอ้ยใส่เบิดรสเรื่องหอม ย่างโออบไก่ครับตัวน้อย ใส่เตาอบครับ
ไปบ้าน
นี่ ใส่เตาอบ
ไหล เงินเหลือบ่ ตัวข่อยก็สู้ชีวิตมากเลย ต้องเอาเหล็กเนาะ
บอกว่า
แต่มันโลโคเข็มมันจังสิหอม ใส่ซ้ำอีกเนาะไปไหนเนี่ย
โอ้ ทั้งที่ปรุงข้าวก่อน
ปรุงข้าวนี้ก่อนบ่
เนี่ย ให้อะ
อยู่ขาวบ่มีแล้ว
ไม่มีใส่แล้วใส่ซีอิ๊วดำอะ ผงสดเลย
เจ้าเอาน้ำใส่เขย่าใส่ใส่ใส่ได้อยู่
บ่มีก็บ่ต้องใส่แล้วเนาะ กินหมด อันนี้เราลองสิลองอบเบิ่งนี่ กินมันหมด ใส่เกลือไปขยำเลย ซีมออก จางเลยเข้ม โอ้พออะไรไปคัดคักเลย เข้ม
ใช่
ตี
มันก็สิพอดีพอดี หอมรสดี
ขันนั้นเข้ากันแล้วยังยัดใส่ ตูดมัน แท้เป็นแท้ได้ นอกสปอร์ตเลยคนหักเราหลาย
แล้วเราก็คล้ายๆแบบ แม่ค้าบ้านบ้านเฮ็ดน้ำบ้านจังซี้ขายน้ำบ้าน ไหนก็มักไว้สิบนาทีไอ้เลยมันจะได้เข้าเนื้อ จังมาอบ ยัดทางไหนทางนี้มั้ง
อืม
ทางนี้ก็เต็มละ
ตับแตกขึ้น
เต็มนะ
นู่นเนี่ยเข้าไปรถ
ไม่ได้
เต็มที่เป็นเนี่ยขับไปรถไม่หอม สี่กินเป็นตัวเลย
มันมาชั่วโมงหนึ่ง สี่สิบนาที
สี่สิบนาที
อืม
เข้าสู่เตาอบเรียบร้อยครับ มามาร่วมกันครับ มาปรับอุณหภูมิเรียบร้อยครับ ปรับอุณหภูมิเรียบร้อย เอาไปสักสี่สิบห้านาที เรียบร้อยครับ อ่ะสำหรับตอนสู้ครับพี่น้อง ครับสวัสดีครับทางการครับผม <laughs> ใกล้ที่สิกินได้วันนี้มันหยาบ โอ้ เอาแล้วพี่น้องไอ้บัดนี้ ไก่แจ้คนว่า บ่ยากคนว่า โอ้ ได้แล้วล่ะ เอามีน้ำปลานั่น มันจะไปต้มซั่วซะบ่ หือ โอ้ โอ้
นั่งตรงหัว
เอาไก่ย่ามาขายให้กันเนาะ
ไม่ตรงกัน
เออนั่งเลย นั่งตรงนี้แหละอืม
อืมตับ
ลองแกะมันขนาด
ตับ
เออนั่นแหละข้างในอ่ะมันสุกหรือเปล่า ออน
อืม เวลาไก่แก่ว่าหยาบครับ
เวลาพ่อไอพ่อไอใส่หนู
ผ่าตัดมาเลย
อ่าพาไปเลย มันยาก
เห็นไหม
ตับ มันยาก มันกินเนื้อไหม อ้าว ร้อน เดี๋ยวเขาจะเอาตับให้
หยาบ
เชื่อได้ไหม
อร่อย
ห่อนดิ มันห่อน อ่ะ ให้เอาแกน มันร้อน ที่มังแหม่นี่ไม่รู้ โอ้ จะได้กินง่ายวะดิ
ไม่กินนะ
มันฮ้อนมันฮ้อน เอา เออ ร้อน มาลูก โอ้ร้อนคักแท้ เหนียวว่ะ
อืมเหนียว
เออตานายแม่ขา ไง
หนังเหนียวเหนียว
อืม
โอ้ มันเคี้ยวหนังยางเลย
อืม โอ้ ยังหมดสบายอยู่ ยังปาดออกเลย เอา
เอาเนื้อขาวหน่อย
อะไรนะ
เนื้อขาว
โอ้มีไข่ด้วย โอ้ไข่แก่
ด้วยเนาะ หนูบอกว่าเอาเนื้อขาวหน่อย
โอ้ยเนื้อขาวไงเนาะ ของแม่คนเดียวครับ อ๋อ เนี่ยเหนียวเหนียว ไข่ไหม
ไม่เอา อันนี้อะไร
เหนียวเหมือนกันเลยลูก ไม่ให้จับนะ อืมไข่ลูก
มันดูดนิ้ว
โอ้ย อ่ะกินนี่ก่อน
แม่เข้าห้องน้ำแม่ปวดเออ
ตับเอาไหม
เอาเอา กินได้อยู่นะ
ได้ไหมอร่อยปะ
ได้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 อยู่ได้อยู่แต่กินนี่ มันเหนียว
เหนียว
ไม่เอาบ่ลูก
อืม อ้าว นี่นะแมง
เออ
อืมโอเค ปล่อยของ โอ้ ต้องเป็นหวัด
ว่ากินเลย
หนูไม่อยากกินน้ำเปรี้ยวแล้ว
อืมเป็นอะไรลูก
มันเห็นเหตุห่วงอันนี้ไหม มันห่วงบิด
เหม็นอ่ะ
ก็ยังอย่าลดน้ำหนักนี่ไหมล่ะ
ลดน้ำหนักอีเนาะ
ผู้ใด
โอ้
ยายยัง
แม่กินน้ำไทยกู
มังนาวอ่ะกินมังนาวใส่เกลือ
เหม็นอ่ะ หนูไม่ชอบ
ลองลองลอง
เอาไหมนี่
แม่
ตับ
ตับเอา
เอออะไรไง
ลืมเอาถ้วยมาใส่สุกอยู่มั้งเอาเขามาให้คน
สุกเออ
เสียยุนมาลูก หยามนิดนึง
นี่ยังไง
วันนี้แหละคือจังหยำยาง
ใครจะกินหมด
ตัวขายไก่ให้กันแล้ว
นี่ไงนี่ก็มี
ทำไมหนูเปรี้ยวเปรี้ยวจานมาใส่ลูกมันก็ใส่ง่ายไป
โว้ยแม่สาวผู้อ่านเลยเล่าว่าแม่สาวแล้วนี่ผู้อ่านไข่นี่
แล้วเป็นยังคือหยาบปะนี่
ไก่แจ้เองวะ
เอาตัวบุ้งแต่ว่าไก่เจียนหยาบ
รู้แต่ก็เราว่าอันนี้เนาะเราไม่เคยตัวเคย
สิให้กินแน่นี่เนี่ยกินตรงนี้
เสียว
สิยังไงมือหนึ่งก็ถือนี่อยู่
นี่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 แนวกินง่ายนี่ไต่มันนี่
ตับผม
เปรี้ยวเถินเปรี้ยวเถิน
เราเป็นผมอ่ะ
เอา
ตีตาพ่อฮะ
โอ้ยเมื่อยแขนแล้ว
แล้วละสัน เป็นเป็นอันอวสานอาหารเย็นอีดีนี่แต่มันก็เป็นตาแซ่บอยู่เดะเนาะมัน
อืมวางตัวหน่อยอ่ะ
มันนัวอยู่บ่ลูกจะปรุงมันนะ อืมลูกบ่ได้ให้นะ อืม เดี๋ยว
หันปั่นกาม
อย่าใส่เข้ามาอืมมามี หนูทานกลับเพื่อนตรงไหนมา อย่าใส่เข้ามาหยาบนิดนึงเนาะ หยาบหยาบ น้องเจียวขาน แต่ว่าก็อร่อยอยู่นะ
ทำซื้อไข่มากินเอาทำไมตูดมาแบบนี้
เอ๊ะมันหนึ่งอย่างอีเพิ่งนะใจเย็นจะโดนสวยเจียวกับอีฟงเสตาคนนะ
ขออ่านเดี๋ยวขอขอหน่อย
เออเอาอ่ะ
แต่ว่าหนังมันก็แซ่บ
อืมมันกรอบ
ก็กรอบดีนะลูก
บ่กรอบอะหยาบ
อืม
ใส่ข้าวประกอบอะไรมั้ง อันนี้อย่างมันอ่ะไข่บ่
ไข่
หน่อย เออ
อืม
ก่อนลิ้นตัวเอง
ถึงเนื้อให้เอาแกนก่อน
ยำแรงมาเป็นรสมาเลย กิ้งห่อนขึ้นวื้อๆขึ้น
ไปติงโอ้ไปติงมาสิไปสีดมาสิว่า
บอกแล้ว กินยาว
มันกันนะมันคือ ดึงยากแค่เกาะ
<coughs> เป็นน้ำกินน้ำหวานแล้วกันเนี่ยไม่ได้ไอ
เออโอ้ย
โอ๊ยบ่กินแล้ว
มันก็นั่นเศร้าเย็นเท่นี่
งั้นเราเย็นเนี่ย
นี่
งั้นจะห่อนกับว่าเนี่ย
เอา
อร่อยไหมลูก กินได้อยู่ถ้าเนื้อมันอ่ะ
อิหยังล่ะ
โอ้
เอาประสานอบไก่
ไปเอาไป
เอาไปขึ้นแล้ว
กินยากค่ะ
ฉันอยากฉันมาอยากมองใดเอาปากกามาวงมาสิ
เนาะถ้าบ่ถ้าเป็นหนึ่งเพื่อดี
เอาเนื้อขาว
นี่ไงนี่ไงนี่แม่ดึง
วานต่อยเจียวเฮีย
เขาเรียกอหย่างวะ
สบายแท้
หุ่นวายวายกันตายอีดินี่
โตร้อยสี่สิบรถ
มึงว่าได้เสียป่ะ
เห็นแล้วเอาหน้าทิ้งเลย
อืม อืม แกมาถึงตอนหน้าทิ้งเลย
กินน้ำพลอยเอา
อหย่างมัน
พลอยกระม่วง ห้างไข่มัน
อมปะ
ไม่ได้ผมห้างไข่
ไก่มันคือบอกมากินนะ
โอ้เอาไว้ โอ้ไข่หมุนไอเดะ ลูกเอาไหม
กระทบกระเทือนอย่างหนัก
อยากกินตรงนี้มันแม่นี่เนื้อมันนี่
ข้าวเหนียว
งั้นพลอยดีอะเอ้เหมือนกันละ
ไม่เอาเนี่ยมันขม
อ่ะกลมแล้วลูกเลย ขมจริงเหรอ อืมไม่มาพ่อกูด้วย มันขม
เอาบ่บีออก ใส่ มันคือห่อนบ่เศร้าใส่
ตายเนาะไม่ได้กินแล้วสัตว์นี่เอาคนละขาละแกนโลดโอ้ดีจ้าซะเนาะเนาะ
โอ้
เอาเป็นปีกมันแม่นี่เขาแต่นั้น
ไม่ชอบกินยากอ่ะ
นี่กินไข่เนี่ยเอ้า
บ่มันบ่แซ่บ
ผมไผวะ
แม่บอก
ผมแม่
ป้า
เส้นยาวแสดงว่าผมแม่
อ้าวจริงเหรอ นี่ต้องกินตรงนี้มันก็เจ้าก็สิว่าโอ้ยกินยากปานใดก็พากันกินอยู่เนาะเพิ่นสิว่า
อ้าวนะ
หัวชู
ตื่นมาแพงอ่ะ เศรษฐกิจนี่แฮงมีแต่แพงๆอยู่ กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ต้องกิน
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเศร้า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 
เดี๋ยวยังไม่หิว
อุ้ย กินจ่อย
อ๋อ
ไม่เอาข้าวนี้
อ๋อทำไมอ่ะ
มันมันเลอะ
กินยากินซ่าไปแล้ว
เอาข้าวหน่อย
เอาข้าวให้ให้นอนลูก
กินยา
ก็อร่อยอยู่ด้วยล่ะ
เออ thank you
มันหากินยากนิดนึงแต่ก็แซ่บอยู่ เนื้อมันแซ่บอยู่ไหม ถ้ากินได้ตรงขาวๆมันไหม นี่ตรงนี้นี่
เฮียบัด
เราเป็นกินได้ดิ เนี่ย
กินยาก่อนพี่น้องเอ้ย เนี่ยเนี่ยห่อยา
เป็นยังที่กินยา
พ่อกินยาเม็ดหนูก็กินยาเม็ด
อืม โอ้สู่ชีวิตมาก
โอ้ยมือมัน
คนนี้สู่ชีวิต คนกินนี่
แทนเป็นตัวรถ
นะบ้าโมเมนปอบเนาะเขาจะสิว่า
คือจังคนจีนเขาจะกิน
เออ ถ้าจะสิว่าเขาเป็นปอบ
เอ้ามันกระสุกอยู่ไหม
ขอโทษประวานเด้อ เดี๋ยวพี่แม่เสี่ยวขาตอนนี้ ไม่ได้เดี๋ยว
ไก่ยาครับ
เอาเนื้อขาหน่อย
คือจังใกล้ตีนี่ไหม
เอาเนื้อขาหน่อย
เอา แล้ว
อุ้ยเอาเดี๋ยวเขาปาก
ไปเลย
อืออือ
อย่าพลาเข้าไปทำไมวะ
โอ้เอาแกเลยมันต้องเฮี้ยนนะลูกเอาไหม
อย่าพลาเข้าไปดิไม่ไป
เอานะ
เอาใครจะหัวจับมันก็กินน้ำเนาะ
ไม่เนาะ
ถ้าเรากินยามอยู่
มือหาขาดแน่นอนมือ
เอาลูกอะ
มือมันหมดแล้ว
มือมันอีไหน
มีความสุขมาก ๆ เลยค่ะ
ยังปวดพี่ยิ้มนี่แม่ ฉีกไก่กิน
เออ แห้งไม่ได้
อืมให้แล้วแหละ
เอาเนื้อขาว
ไม่มีฟันเหรอ
เอาเนื้อขาวดีกว่า
เออเออ
เอาเอา
ไม่หนังหรอก
ตัวเราซื้ออะไรเนี่ย ไม่ต้องให้เอา ก็ยังกินปิ้งไก่ในป่าไหม
ไปแค่หนาบอกเป็นอยู่
ฮะ
ไก่ในปังแสบกว่านี้อยู่
นี่อยาก
ไหนเคยกินมั้ย
อืมบอบอมัว
อืม
บุกบุก หักซะ
ก็อยากให้เหมือน
อืม อันนี้ถุงใส่เหรอ
รอหน่อย
เนี่ยเลือกเลย
มันกินมาได้
กินข้าวเปล่ารอเดิน
ไป
อัน
โอ้โอ้แทบแฟน
ไก่หยาบพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวกดไลค์กดแชร์กด subscribe พบกันไหมครับเริ่มหน้าต่อไปเลยครับ
สวัสดีค่ะ